อธงทองจันทรางศุงงบูชาครูกายแก้วเป็นสวัสดิมงคลอย่างไรอททงงองูทอทหารออ่างงองูจันทรางศุงงบูชาครูกายแก้วเป็นสวัสดิมงคลอย่างไรหวั่นเกิดผลตรงกันข้ามเสียด้วยซ้ำเปรียบคำโบราณผีป่าก็จะวิ่งมาสิงเมือง วันที่ 15 สิงหาคม 66 จากกรณีที่เกิดกระแสครูกายแก้วนั้นส.พิเศษธงทองจันทรางศุอดีตปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กททงงองูททหารออ่างงองูจันทรางศุระบุว่า ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ปรากฏข่าวเรื่องครูกายแก้วว่าเป็นรูปเคารพที่ได้รับความนับถือในหมู่คนจำนวนหนึ่งในว่าครูกายแก้วนี้เป็นครูบาอาจารย์ของพระเจ้าชัยวันที่ 7 ซึ่งข้อมูลส่วนนี้ผมยังไม่เคยเห็นหลักฐานยืนยันได้แน่นอนว่าเล่าลือกันมาจากที่ไหน ความเลื่อมใสในเรื่องอย่างนี้แม้ไม่ผิดกฎหมายแต่สามารถบ่งบอกถึงความไม่มั่นคงทางจิตใจของสมาชิกในสังคมได้ในระดับหนึ่งและถ้าไม่เกรงใจกันแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นระดับที่สูงมากเสียด้วย รูปอะไรก็ไม่รู้ที่กลับว่าการอยู่นี้มองในทางศิลปะก็สอบไม่ผ่านแน่จะว่าเป็นมนุษย์ก็เห็นจะไม่ใช่จะเป็นสัตว์ก็ไม่เชิงผมยังนึกไม่ออกว่าการไปบูชารูปปั้นอย่างนี้จะเป็นสวัสดิมงคลได้อย่างไรแถมเกรงว่าจะเกิดผลตรงกันข้ามเสียด้วยซ้ำสำหรับประเพณีบ้านเมืองสถานการณ์อย่างนี้คล้ายกับที่คนแต่โบราณท่านพูดว่าผีป่าก็จะวิ่งมาสิงเมืองยิ่งนักเหอ ชาวบ้านแห่ขอเลขเด็ด 16 สิงหาคม 66 จอมปลวกประหลาดคล้ายพระพุทธรูปปางอุ้มบาท ชาวบ้านฮือฮาจอมปลวกประหลาดคล้ายพระพุทธรูปปางอุ้มบาทโผล่ริมห้วยแห่ขอเลขเด็ดแนะต้องมาช่วงกลางคืนเพราะจะให้เลขแม่น ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูจอมปลวกที่มีความสูงประมาณ 2 เมตรที่มีรูปทรงคล้ายกับพระพุทธรูปปางอุ้มบาทซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติริมห้วยพระคือบ้านหนองแสงม.17 ต.พระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นโดยมีประชาชนในพื้นที่และต่างพื้นที่เดินทางมาชมปรากฏการณ์ที่น่าอัศจรรย์ทางธรรมชาติและไม่พลาดขอเลขเด็ดเลขดังเพื่อลุ้นรางวัลใหญ่ในงวดที่กำลังจะมาถึงกันอย่างต่อเนื่อง จุดที่พบจอมปลวกที่มีรูปทรงคล้ายพระพุทธรูปปางอุ้มบาทหันข้างมาบนถนนนั้นอยู่บริเวณริมห้วยพระคือพื้นที่บริษัทหนองแสงเส้นทางถนนเลี่ยงเมืองมาที่ประตูระบายน้ำดี8โดยเมื่อทีมข่าวเดินทางมาถึงพบชาวบ้านจำนวนหนึ่งกำลังชมความมหัศจรรย์บางส่วนมาขอเลขเด็ด นางเรนูนนทสารอายุ 65 ปีเผยว่ามาหาปลาที่ห้วยพระทุกวันและครอบครัวก็ทำนาอยู่ในละแวกนี้ซึ่งจอมปลวกแห่งนี้นั้นเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติโดยที่ไม่มีตอไม้หรือมีองค์ประกอบใดๆภายในเห็นมานานกว่า 5 ปีแล้วแต่ที่ชัดสุดคือ 3 ปีมานี้ที่จอมปลวกได้สูงขึ้นระดับความสูงเกือบ 2 เมตรตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ริมหนองน้ำผู้คนไปมาต่างพากันยกมือไหว้และบีบแตรเพื่อบอกกล่าวเนื่องจากจอมปลวกนี้ลักษณะคล้ายพระพุทธรูปชัดเจนคล้ายอุ้มบาทและหันหน้ามองมาบนถนน คนในพื้นที่มักจะมาขอเลขในช่วงค่ำและมาทุกวันพระหรือมาในช่วงก่อนหวยออก 1-2 วันโดยมาขอและจอมปลวกก็จะไปเข้าฝันซึ่งมีคนในหมู่บ้านถูกตรงๆมาแล้วและมาถวายของบูชาคือขนมหวานหมากพลูและน้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้มเพราะท่านมาบอกเลขและชอบทานขนมหวานทั้งนี้โดยส่วนตัวเชื่อในเรื่องโชคลาภและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงที่เรามองไม่เห็น ขณะที่นายสนีนาเมืองจันทร์อายุ 58 ปีกล่าวว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกับตนเองจริงๆโดยเมื่อวันก่อนฝนตกได้ขี่รถจักรยานยนต์มาสูบน้ำเข้านาเห็นคนมาขอเลขและเอาแป้งทาที่จอมปลวกจนขาวโพลนจึงยกมือไหว้และขอให้เห็นเลขแบบตรงๆอย่ามาเข้าฝันจากนั้นจึงยืนวิเคราะห์และพิจารณาก็เห็นเลข3ตัวตรงๆนูนขึ้นมาบริเวณตรงบาทของตัวจอมปลวกคือ360ซึ่งก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกพอสูบน้ำเข้านาเสร็จก็รีบอกไปหาซื้อลอตเตอรี่ก็ได้เลขลงท้าย360มา1ใบวันนี้จึงมาบอกกล่าวว่าหากถูกรางวัลจริงไม่ว่าจะเป็นรางวัลใดก็จะนำขนมหวานมาถวายซึ่งเรื่อง นี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจึงขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณหากจะมากราบไหว้ขอพรจอมปลวก ขณะเดียวกันชาวบ้านโป่งช้างตำบลไร่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์แห่ดูจอมปลวกรูปร่างแปลกประหลาดโผล่จากพื้นดินดูคล้ายกับพระพุทธรูปปางนั่งสมาธิที่บ้านเลขที่ 18/1 ซึ่งมีนางลำแผนยอดคำอายุ 47 ปีเป็นเจ้าของงอบ้านหลังดังกล่าวพบว่าที่เพิงเก็บของซึ่งตั้งอยู่ข้างบ้านมีชาวบ้านจำนวนมากพากันมาดูจอมปลวกรูปร่างแปลกประหลาดคล้ายกับพระพุทธรูปปางสมาธิที่มีขนาดความสูงราว 30 เซนติเมตรกันไม่ขาดสายนอกจากนี้ที่บริเวณด้านหน้าจอมปลวกยังพบมีการขันห้าซึ่งมีทั้งดอกไม้ธูปเทียนและการนำขวดน้ำแดงมาถวายจอมปลวกเชื่อเป๊ะ นอกการขอเลขเด็ดและโชคลาภของชาวบ้านขณะที่บางคนนำโทรศัพท์มาทำการถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกและบางคนมองเห็นเลข 145 ปรากฏขึ้นบนขวดพลาสติกอีกด้วย นางลำแผนเจ้าของบ้านเล่าว่าตนเองไม่รู้ ตรงนั้นทำเป็นเพิงเก็บของเก่าตนเห็นก่อนวันเข้าพรรษา1วันและมีคนมาขอดูที่ผ่านมามีชาวบ้านมาขอโชคลาภกันเป็นจำนวนมากเพราะคล้ายกับพระพุทธรูป